ค่ำคืนนี้เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่แฟนบอลทีมชาติไทยต่างเฝ้ารอคอย เพราะบรรยากาศก่อนเกมนัดสำคัญระหว่างทีมชาติไทยและศรีลังกานั้นกำลังเดือดขึ้นทุกนาที การซ้อมใหญ่ครั้งสุดท้ายของทีมชาติไทยก่อนจะลงสนามจริงได้กลายเป็นไฮไลท์ที่แฟนบอลจับตามองกันแบบไม่กระพริบ ทุกจังหวะทุกสัมผัสบอลทุกเสียงเชียร์ที่ดังลอดรั้วสนามซ้อมออกมา ล้วนสะท้อนถึงความมั่นใจ ความมุ่งมั่น และความตั้งใจของนักเตะไทยที่ต้องการคว้าชัยชนะเพื่อนำทีมเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้ แม้จะเป็นเพียงการซ้อมแต่ความเข้มข้นเทียบเท่าการแข่งขันจริงเลยทีเดียว ทันทีที่นักเตะไทยเดินลงสู่สนามซ้อมแบบเป็นทางการ เสียงเฮจากแฟนบอลจำนวนไม่น้อยที่ตามมาชมการซ้อมถึงขอบสนามดังขึ้นทันที การปรากฏตัวของผู้เล่นตัวหลักทำให้บรรยากาศยิ่งคึกคัก ผู้เล่นไทยต่างดูผ่อนคลายแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ทุกคนรู้ดีว่าศรีลังกาอาจไม่ใช่ทีมที่มีชื่อชั้นสูงที่สุดในทวีปเอเชีย แต่เป็นทีมที่เตรียมตัวมาอย่างดีและมีสไตล์การเล่นที่ไม่ธรรมดา ยิ่งไปกว่านั้นคำพูดของโค้ชศรีลังกาก่อนเจอไทยก็เรียกกระแสได้อย่างหนัก เพราะเขาออกมาพูดว่า ไทยเก่งแต่เรารู้วิธีหยุด ทำให้บรรยากาศก่อนเกมยิ่งทวีความดุเดือดขึ้นไปอีกหลายเท่า ขณะที่ทีมชาติไทยเริ่มแบ่งกลุ่มซ้อม ทั้งการครองบอลการขึ้นเกมจากแดนหลังการซ้อมบีบพื้นที่และการจบสกอร์ทุกอย่างดูเป็นระบบระเบียบและไหลลื่นกว่าเดิม นักเตะไทยแสดงให้เห็นถึงพละกำลัง ความเร็วและความเฉียบคมที่แฟนบอลต่างต้องร้องว้าว โดยเฉพาะจังหวะที่แดนกลางสามารถเชื่อมเกมได้อย่างไหลลื่นจนเฮดโค้ชถึงกับพยักหน้าให้หลายครั้ง การซ้อมเซตพีซทั้งเตะมุมฟรีคิก และลูกเปิดจากด้านข้างดูเฉียบขาด จนสื่อหลายสำนักยอมรับว่าทีมไทยอยู่ในช่วงฟอร์มดีที่สุดช่วงหนึ่งของปีนี้เลยก็ว่าได้ อีกหนึ่งจุดที่หลายคนจับตามองคือสไตล์การเล่นใหม่ที่กุนซือไทยพยายามปรับให้ทีมมีความดุดันมากขึ้น ทั้งการเพรสซิ่งสูงกว่าปกติการสร้างจังหวะสวนกลับที่รวดเร็ว และการเข้าทำแบบลากลายกองหลังของคู่แข่งให้หลุดตำแหน่ง การทำงานร่วมกันของกองหน้าและกองกลางดูเหนียวแน่นขึ้น การเคลื่อนที่แบบไม่ต้องแย่งบอลแต่เปิดพื้นที่ให้เพื่อนเล่นง่ายถือเป็นจุดเด่นอย่างมาก ทำให้แนวรับศรีลังกาอาจเจอปัญหาใหญ่หากไม่เตรียมแผนมารับมืออย่างรอบคอบ การซ้อมจบสกอร์เป็นช่วงที่แฟนบอลส่งเสียงเฮดังที่สุด เมื่อกองหน้าตัวหลักของทีมไทยสามารถซัดลูกยิงแบบคมกริบหลายครั้งติดกัน ทั้งการยิงไกลการยิงมุมแคบและการเข้าชาร์จในกรอบเขตโทษคมจนแฟนบอลถึงกับตะโกนชมหลายคนถึงกับพูดว่า ถ้ายิงได้แบบนี้ในเกมจริงศรีลังกาไม่รอดแน่นอน ความมั่นใจของนักเตะไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และท่าทางของโค้ชเองก็เหมือนจะเห็นภาพแท็กติกบางอย่างชัดขึ้นกว่าเดิม ขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งศรีลังกาก็มีการซ้อมที่เข้มข้นไม่แพ้กัน และที่สำคัญคือคำพูดของโค้ชทีมศรีลังกาที่ถูกสื่อถามเกี่ยวกับแมตช์ที่จะต้องเจอกับไทย เขาได้กล่าวว่า ทีมไทยแข็งแกร่งแต่พวกเขามีช่องโหว่และเราศึกษามาแล้ว คำพูดนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลทันที แฟนบอลไทยจำนวนไม่น้อยรู้สึกว่าศรีลังกาดูมั่นใจเกินไป แต่ก็มีบางส่วนที่มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาขององค์การแข่งขันระดับชาติ ต้องมีจิตวิทยากันบ้าง อย่างไรก็ตามเมื่อดูจากฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้งสองทีมแล้ว แทบทุกเสียงวิเคราะห์ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าทีมไทยเหนือกว่าอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพนักเตะรูปเกมความฟิตระบบการเล่นหรือแม้แต่บรรยากาศในแคมป์ทีมที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความสามัคคี เงื่อนไขการเข้ารอบของไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ไม่ซับซ้อน เพียงแค่เอาชนะศรีลังกาให้ได้หรืออย่างน้อยต้องไม่แพ้ก็มีโอกาสสูงที่จะผ่านเข้ารอบต่อไป แต่ถ้าชนะด้วยสกอร์ขาดจะทำให้ทีมไทยมีแต้มต่อและคะแนนรวมดีกว่าหลายทีมในกลุ่มทันที ซึ่งส่งผลอย่างมากต่อการจัดอันดับทีมเข้ารอบตามกฎขององค์การแข่งขัน แฟนบอลหลายคนที่ดูการซ้อมใหญ่ของไทยในวันนี้ต่างเห็นตรงกันว่า ถ้าไทยเล่นได้ตามมาตรฐานที่แสดงให้เห็นในสนามซ้อม บอกได้เลยว่าโอกาสชนะศรีลังกามีสูงมากจริงๆ ความเฉียบคมในการจบสกอร์การครองบอลที่มั่นคงการเชื่อมเกมที่ลื่นไหลและความฟิตของนักเตะที่วิ่งได้ตลอด เก้าสิบ นาทีแบบไม่หมดแรงทำให้ศรีลังกาต้องเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี ไม่เช่นนั้นอาจโดนไทยยิงขาดได้แบบที่หลายทีมเคยเจอมาแล้ว ระหว่างที่ทีมไทยกำลังลงซ้อมเกมในพื้นที่แคบแบบ เจ็ดต่อเจ็ด เพื่อฝึกความเร็วในการตัดสินใจและการส่งบอลอย่างแม่นยำ เสียงของโค้ชไทยดังขึ้นอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้คำแนะนำ การเคลื่อนที่แบบซ้อนพื้นที่การแกะเพรสซิ่งแบบ สอง จังหวะ และการขึ้นเกมจากแดนหลังดูเป็นระบบมาก ทำให้โค้ชศรีลังกาซึ่งมีแมวมองมาดูการซ้อมเองถึงขอบสนามต้องหันไปคุยกับทีมงานหลายครั้งเหมือนเจอแผนที่อ่านยากว่าที่คิด แฟนบอลไทยที่ติดตามการซ้อมในวันนี้เริ่มรู้สึกว่าทีมไทยกลับมาสู่มาตรฐานที่เคยมีอีกครั้ง หลังจากช่วงหนึ่งที่ฟอร์มแกว่งเล็กน้อย การกลับมาของนักเตะบางคนที่หายเจ็บ รวมถึงรูปแบบการเล่นที่ปรับให้เข้ากับจังหวะบอลสมัยใหม่ ทำให้หลายคนมั่นใจว่าศรีลังกาจะต้องเจองานหนักอย่างแน่นอน ไม่ใช่เพียงเพราะความแข็งแกร่งของตัวนักเตะ แต่เพราะระบบทีมที่ดูลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า หลังจบการซ้อมเฮดโค้ชไทยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า เรามีเป้าหมายชัดเจนทุกคนรู้หน้าที่สิ่งที่ต้องทำคือเล่นให้เป็นตัวของตัวเอง และเคารพคู่แข่งแต่เราจะไม่ยอมให้โอกาสหลุดมือไปง่ายๆเราจะเล่นเต็มที่เพื่อแฟนบอลและเพื่อทีมชาติไทย คำพูดนี้สร้างแรงฮึดให้แฟนบอลทั้งประเทศอีกครั้งก่อนเกมสำคัญจะเริ่มขึ้น ส่วนฝั่งศรีลังกาแม้จะออกมาพูดแบบมั่นใจแต่ในโลกฟุตบอลทุกอย่างตัดสินกันในสนามเท่านั้น และจากฟอร์มล่าสุดของพวกเขาที่มีทั้งดีและหลุดเป็นช่วงๆทำให้การเจอทีมไทยที่กำลังฟอร์มดีทะลุเพดาน ถือเป็นความท้าทายอย่างยิ่งกองหลังศรีลังกาต้องเตรียมรับมือกับการโจมตีที่หลากหลายของไทย ทั้งบอลเร็วทั้งการชิงสั้นทั้งการสลับจังหวะทั้งการตัดเข้าด้านในและการเปิดจากริมเส้น ซึ่งถ้าพลาดแม้เพียงจังหวะเดียวอาจถูกลงโทษทันที บรรยากาศก่อนลงสนามจริงจึงเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความคาดหวังและความกดดันทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าดูจากรูปเกมการซ้อมและฟอร์มโดยรวมแล้วทีมไทยดูพร้อมกว่าและมั่นใจกว่าอย่างชัดเจน นี่จึงเป็นอีกหนึ่งคืนที่แฟนบอลทั้งประเทศเฝ้ารอว่าไทยจะยิงได้กี่ประตู จะโชว์ฟอร์มดุดันแค่ไหนและจะผ่านเข้ารอบด้วยเงื่อนไขแบบมั่นคงเพียงใด คืนนี้เราจะได้รู้กันว่าคำพูดของโค้ชศรีลังกาที่บอกว่า เรารู้วิธีหยุดไทย จะเป็นจริงหรือจะกลายเป็นเชื้อไฟให้ทีมไทยโชว์ฟอร์มเหนือชั้นยิ่งกว่าเดิม ทุกอย่างรอพิสูจน์บนสนามสีเขียว และจากภาพรวมในวันนี้บอกได้เลยว่าแฟนบอลไทยมีเหตุผลทุกอย่างที่จะมั่นใจในทีมชุดนี้อย่างสุดหัวใจ